สวัสดีครับ กระบะแกร่งอึดถึกทนนะครับ นาทีนี้ต้องเลย isuzu แน่นอนนะครับ บอกเลยต้องยกให้เขานะครับ บอกเลยว่าตัวนี้เป็นรถกระบะสี่ประตูนะครับ ข้อดีของ isuzu นะครับ บอกก่อนเลยว่านะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ ช่วงล่างนิ่มขับง่าย เกียร์เกียร์เนี่ยขับนุ่มนวลและที่สำคัญนะครับ รถคันนี้บอกก่อนเลยนะครับว่า ได้รถนะครับ ปีใหม่และไมล์น้อยด้วย รถบ้านแท้มือเดียวนะครับ รถบ้านแท้มือเดียวนะครับ เป้นะครับ บอกเลยว่าเดี๋ยวนี้จะพานะครับ ดูพาชมรถคันนี้บอกเลยว่าสวยแค่ไหน เดี๋ยวมาดูคลิปนี้กันนะครับ บอกเลยว่ามีโปรของแถมให้นะครับ ดูให้จบคลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมทักหาโทรหาเป้เลยนะครับใครหากระบะใช้งานนะครับ อะไหล่ไม่อะไรว่าอะไหล่ไม่จุกจิกนะครับอะไหล่หาง่าย ศูนย์บริการทั่วประเทศนะครับ รถไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ผมแนะนำรุ่น isuzu เลยนะครับ เป็นตัวรถที่นะครับ สมรรถนะดีนะครับ ช่วงล่างดี แล้วก็รถเนี่ยอึดถึกทนอยู่แล้วนะครับประหยัดน้ำมันที่สุดนะครับ ถ้าใครเล่นสายกระบะจะรู้ว่า isuzu นะครับตอบโจทย์ที่สุดแล้ว ด้วยความที่ว่าตัวเครื่องเป็นตัวเครื่อง Highlander นะครับ มาพร้อมกับตัวระบบเบรกนะครับ เอ บี เอส นะครับ แล้วก็ อี ดี บี เนี่ยทั้งสี่ล้อเลยนะครับ เรื่องความปลอดภัยนะครับ เรื่องยางเรื่องยงเรื่องยาง เรื่องระบบเบรกไว้ใจเขาได้เลย isuzu นะครับ บอกก่อนเลยนะว่า ใครหาอยู่นะครับ ติดตามได้เลยแล้วดูคลิปนี้ให้จบนะครับ บอกเลยว่าแล้วก็โทรหาเป้ได้เลยนะครับ เบอร์เบอร์ด้านล่างนะ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด add ไลน์ ไอ ดี ทักมาหาเป้ได้เลย เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์และเป็นทั้งไลน์นะครับ หรือ add มาได้เลยนะครับ อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด กรุงเทพนะครับ เป้วิศวะฝ่ายขายนะครับ เป็นผู้ชำนาญการในเรื่องของรถนะครับ แล้วก็ บอกเลยว่ารับดูรถรับตรวจรถนะครับ ดูรถเป็นอยู่แล้วนะครับ รับตรวจรถให้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นลูกค้าไม่ต้องห่วงครับ เรื่องคุณภาพรถเป้จัดการให้ดูแลให้นะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของตัว body โครงสร้างรถนะว่ารถนะครับคันนี้เขาให้อะไรมาบ้างนะครับคันนี้บอกก่อนเลยนะครับว่าซื้อสดก็ได้จัดไฟก็ได้นะครับ ตัวรถบ้านมือเดียวนะครับ ปี สิบเจ็ด นะครับโฉมก่อน minor change นะครับเป็นโฉมก่อน minor change นะครับตัวนี้ได้เป็นโฉมเดียวกันกับรถตัวปี สิบแปด เลยนะครับโฉมหน้าโฉมเดียวกันนะครับเหมือนกันเดะเลยนะครับต่างกันแค่ตรงเกียร์นะครับตัวนี้ได้เป็นเกียร์ manual นะครับเกียร์ manual หก speed นะครับมาพร้อมกับตัวออปชันต่างๆที่ได้ไม่ว่าเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ตัวเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยต่างๆเนี่ย เรียกว่ามีให้ครบๆเลยนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับว่าด้านหน้าของเขานะครับดีไซน์นะครับตัวนี้เป็นโฉมก่อน minor change จะได้ตัวเรื่องของไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับพร้อมกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมสองชั้นนะครับทะเบียน สองศูนย์สามเจ็ด ทะเบียนนี้เลยนะครับรถสภาพเดิมโครงสร้างเดิมตรวจเช็คให้ละเอียดแล้วนะครับไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์นะครับส่องสว่างกลางคืนเห็นเด่นชัดนะครับตัวนี้และตัวไฟตัดหมอกเนี่ยก็มีให้ครบเลยนะครับแต่กรอบด้วยสีโครเมียมนะดีไซน์ isuzu เนี่ยเป็นรถที่ดีไซน์มาสวยนะครับดีไซน์สวยน่าใช้น่าขี่นะครับใช้งานได้ทางไกลสบายหายห่วงนะครับประหยัดน้ำมันกว่าค่ายอื่นๆนะครับ ด้วยความที่เขาเป็นสีดำนะครับ สีนี้นะ สีพิเศษสวยน่าใช้ ต่างจังหวัดใช้กันเยอะนะครับ ในเมืองก็ใช้กันเยอะนะครับแม็กนะครับ ตัวนี้เป็นแม็กหกแฉกสีอัลลอยนะครับ สีบรอนซ์เงินอัลลอยแบบนี้ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ สภาพยางเนี่ยคลิปๆเลย ยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ยางปียี่สิบสองนะครับ ยางปียี่สิบสอง ระบบเบรก เอ บี เอส ทั้งสี่ล้อนะครับ ดอกยางยังหนาเป็นนิ้ว โครงสร้างเดิมรถสวยเลยนะครับ ซุ้มล้อต่างๆนะครับนี่ที่เฉียง สี่สิบห้า ให้ดูเพราะให้ดูเลยว่าโครงสร้างด้านในรถสภาพเดิมนะครับ ตัวทั้งหมดเช็คละเอียดนะครับนี่เดิมๆนะครับปีนกปีนกบนล่างสภาพเดิมกริบเลยนะครับ สีสันเพียงรถได้สภาพเดิมกระจกมองข้างนะครับ เป็นสีโทนเดียวกับตัวรถโลโก้ของ Highlander นะครับนี่อยู่ครบๆแบบนี้นะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ ด้านในดีไซน์มาสวยเป็นเบาะหนังนะครับ นั่งนั่งสบายแบบดูนุ่มก้นดูแลรักษาง่ายนะครับ เป็นเบาะหนังเนาะถ้าเป็นเบาะผ้าเนี่ยต้องหาอะไรมาลองหน่อยไม่งั้นกาแฟกาแฟหกใส่เลอะเข้าเบาะเลยต้องล้างสปาใหญ่เลยนะครับ แต่แบบนี้รถโครงสร้างเดิมนะครับ แล้วก็บงเบาะดูแลรักษาง่ายมากนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเป้ให้ดูนะครับ แกะให้ดูนิดนึงนี่ครับ แกะให้ดูสปอตเป็นอาร์คนะครับนี่สปอตเป็นอาร์คโครงสร้างเดิมๆนะครับนี่โครงสร้างเดิมนะครับ สภาพเดิมสวยอยู่แล้วนะครับเป็นอาร์คสวยกริปสีทุกชั้นเท่ากันหมดนะครับรถไม่มีชนหนักหรือพลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่รถไปใช้ยังไงก็คุ้มนะครับ เบาะหนังนะครับเบาะหนังเกรด A พรีเมียมนะครับ สภาพไม่เจ็บไม่ช้ำนะครับรถเนี่ยเบาะหนังยังตึงอยู่เลยนะครับกล่อง cool box มีให้ทางซ้ายหนึ่งจุดเรียบร้อยครบๆนะครับ แล้วก็ช่องเก็บของเก็บของมีให้เช่นกันนะครับ รถบ้านนะครับ รถบ้านมือเดียวนะครับคันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ เกียร์ manual หก speed โครงสร้างนะครับเสา B สภาพเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมไม่มีชนนะ โครงสร้างเดิมไม่มีชนนะครับ ถ้าใครจะซื้อรถสวยๆเกรด A ราคาดีนะครับ ซื้อกับเป้เลย ราคานะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เจ็ดพันแปดร้อย เท่านั้นนะครับ ฟรีดาวน์ได้ ดอกเบี้ยถูกๆ เป้จัดให้ได้เลยนะครับ ดอกเบี้ยนะครับ กระบะสี่ประตูเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดสี่เก้า นะครับ สองจุดสี่เก้า นะครับ ลูกค้าเครดิตดีประวัติดีนะครับ ได้ดอกเบี้ยพิเศษนะ โทรมาได้เลยนะครับ นี่สีนะครับ เท่ากันทั้งหมด โครงสร้างเดิมเบาะนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังหลังคาสูงโปร่งนะครับ เบาะหนังหลังคาสูงโปร่งนะครับ นั่งสบายด้านหลังนั่งได้ถึงสามคนนะครับ หน้านั่งได้สอง จะพาลูกพาพ่อพาแม่พาครอบครัวมานะครับ ไปนู่นไปนี่นะครับ ไปเที่ยวไปทำงานไปทุกอะไรก็ตั้งนะครับ <coughs> คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับ การใช้งานบอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับ ที่วางแก้วน้ำสองจุดมีให้ครบเลยนะครับ อ่า คราวนี้นะครับ สีสันผิวพรรณรถด้านหลังนะครับ ได้สภาพเดิมโครงสร้างสวยเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ ไมล์เดิมไมล์แท้ ไมล์แค่ ห้าหมื่น โล รับประกัน warranty ให้นะครับ ด้านท้ายไฟเบรกไฟถอยต่างๆ โครงสร้างเดิมไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้บอกเลยเป็นรถที่ครบรอบ หกสิบ ปีของ isuzu ด้วยนะครับ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาด รถ ปี สิบเจ็ด เกียร์ manual หก speed แบบนี้นะครับ ที่สำคัญตัวนี้ความที่เขาเป็นตัว Z นะครับ พิเศษแน่นอนนะครับ จะต้องมีในเรื่องของกล้องนะครับ มีกล้องหลังมาให้พร้อมจอด้านใน แล้วก็มีหูจับที่เป็นโครเมียมแบบนี้ ฝาท้ายเบาด้วยนะครับฝาท้ายเบากว่าคันอื่นอีกนะครับ ตัวนี้นะนี่ครับและโครงสร้างด้านด้าน body นะครับแม็กไลเนอร์เนี่ยสภาพเดิมไม่เกไม่ไม่ค่อยได้บรรทุกนะครับ สภาพนะเนี่ยสภาพใสใหม่กริบเลยนะครับ สภาพใสใหม่กริบนะครับ รางน้ำรอยต่อแล้วโครงสร้างได้เดิมเหมือนกันนะครับนี่ได้เดิมเดิมเหมือนกันเลยนะครับ ซ้ายเดิมขวาเดิมนะครับนี่ซ้ายเดิมขวาเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับฝาท้ายเดิมไม่มีชนกันชนท้ายมีให้ครบนะครับไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเราติดตั้งให้ครบเรียบร้อยนะครับ ซื้อกระบะนะครับใครอยากได้กระบะสวยเอาไปใช้งานนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับราคาดีด้วยนะครับตัวนี้ปิดสิบเจ็ด สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้น ช่วงล่างหนึบๆนะครับช่วงล่างหนึบๆเลยนะครับโช้คเดิมแหนบสี่อยู่บนเพลานะครับ ตรวจให้แล้วเช็คให้ละเอียดนะครับรถคันนี้สวยเกรด A มาตรฐานนะครับมีช่างจากบริษัทนอกเอามาตรวจให้ด้วยนะครับมาตรฐานเกรด A แบบนี้นะครับเราขายรถมาตรฐานนะครับเราไม่ได้มีรถอ่าไม่ได้มีรถยำรถย้อมใดๆทั้งสิ้นนะเราขายรถเกรด A นะครับเบาะหลังมีกระเป๋าจิงโจ้ให้ครบนะครับแล้วก็เบาะเนี่ยยกได้อิสระซ้ายขวาหกสิบ สี่สิบแบบนี้ให้ดูในเรื่องของตัวถังนะครับนี่สภาพเดิมนะครับ แล้วก็แกะให้ดูว่าตัวรถเนี่ยไม่มีสนิมขึ้นไม่มีน้ำท่วมนะครับ แม่แรงเครื่องมืออยู่ครบๆเลยนะครับสภาพรถสวยเดิมนะครับสภาพรถสวยเดิมเลยนะครับ หัวประตูนะครับสภาพเดิมไม่แกะไม่ไขนะครับได้สภาพเดิมนะครับสวยใช้ได้นะครับนี่หัวน็อตเดิมๆนะครับตัวทั้งหมดเช็คให้ละเอียดนะครับลูกค้าเอาไปใช้งานนะครับจะได้รถสวยไปใช้นะครับซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับ ใครอยากหารถสวยและเดิมๆนะครับเป้ตรวจให้แล้วเช็คให้แล้วนะครับ มาถางเราไว้ใจได้แน่นอนนะครับสนใจติดต่อมานะครับเบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด add ไลน์มาได้เลยนะครับ add มาได้เลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับว่า option ที่ได้นะครับกระจกไฟฟ้าสี่บาน center lock มีให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ดูนะ จุดแอร์นะครับซ้ายสองกลางสองเป็นสี่นะครับ อ่าไฟขอทางมีให้ครบจอ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี นะครับ ยู เอส บี Audio เอ็ม พี สาม ต่อได้หมดเลยมือถือมือถือและตัวนี้แอร์ได้เป็นแอร์อนาล็อกนะครับแอร์อนาล็อก เข้าเกียร์ถอยนะครับเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ถอยปุ๊บจะมีกล้องขึ้นมาให้แบบนี้ทันที auto เลยเห็นไหมครับ อ่ามีกล้องให้ครบๆนะครับเรื่องความปลอดภัย isuzu ก็ให้มาที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับตัว Z ตัวท็อปมีคันเดียวนะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นและเลขไมล์นะครับ ห้าหมื่นสองพัน โลนะครับไมล์ ห้าหมื่นสองพัน นะครับไมล์น้อยมากนะครับสภาพกริบเลย กระจกได้เป็นปรับไฟฟ้าทั้งสี่ทิศเลยนะครับทั้งซ้ายและขวาปรับได้ไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ใครหาอยู่นะติดต่อหาไปได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับ กระบะสวยเกรด A มีการันตีให้นะครับสนใจติดต่อมาได้เลย ห้องเครื่องสภาพใหม่เอี่ยมนะครับห้องเครื่องสภาพใหม่เอี่ยมเลยตัวเครื่องนะครับไฟน้ำมันนะครับอึดถึกทนปัญหาไม่ค่อยมีนะครับใครหากระบะใช้นะครับบอกเลยว่าตัดสินใจนะครับรุ่นนี้ค่ายนี้นะครับซื้อได้เลยนะครับเครื่องเดิมเครื่องแน่นนะครับมีเทอร์โบ boost ให้ด้วยนะครับเดิมแท้โรงงานทั้งหมดเครื่องไม่มีตรงไม่มีแต่งใดทั้งสิ้นนะครับเครื่องเดิมๆนะครับหน้าต่างเดิมแผ่นเพจอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับอ่าแผ่นเพจอยู่ครบๆนะโครงสร้างสวยเดิมนะครับหัวน็อตเดิมแก้มซ้ายเดิมฝาเดิมนะครับนี่ฝาเดิมๆแก้มซ้ายขวาเดิมหมดเลยนะครับโครงสร้างเดิมนะครับเกรด A จากโรงงานนะครับ ขาหน้าเดิมนะครับนี่สังเกตเลยนะ สภาพเดิมทั้งหมดนะครับ เอ บี เอส มีให้ครบ แล้วก็ตัวฝาท้ายทางซ้ายไอ้ฝาหน้าทางซ้ายเห็นไหมครับเดิมๆซีลฝากระโปรงเดิมนะครับใครสนใจคันนี้เป้มีโปรให้นะครับโทรมาได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ และสำหรับใครสนใจนะครับตัวกระบะนะครับ ISUZU หนึ่งจุดเก้า นะครับตัว Z ปี สิบเจ็ด คันนี้ สี่ ประตูสีดำหล่อๆนะครับ ติดต่อมาหาเป้เลยเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด มีโปรของแถมให้นะครับซื้อกับเป้คุ้มที่สุดนะครับอยากได้รถสวยๆกระบะสวยต้องนึกถึงเป้เพชรยนต์เท่านั้นเบอร์ด้านล่างขวามือนี้โทรมาได้เลยนะครับบอกเลยว่าซื้อกับเป้คุ้มที่สุดนะครับแถมเยอะสุดให้ดีที่สุดนะครับอยากได้อะไรจัดได้เลยนะครับบอกเลยว่าวันนี้ ฝากนะครับกดติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วโทรมานะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ